และวันนี้นะครับผมเราจะมาคุยกับเด็กสยามกันว่าเขาเนี่ยคิดว่าในแต่ละวันเนี่ยตัวเองเก่งเรื่องอะไรบ้าง และจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ
ชื่อพุทธค่ะ
ชื่อคาชมครับ
ชื่อเคค่ะ
ชื่อแก๊งครับ
ฮาร์โมนีค่ะ
ชื่อมารีค่ะ
วาดรูปเก่งค่ะ เพิ่งส่งประกวดไป ยังไม่รู้ผลเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าได้อยู่ค่ะพึงพอใจอยู่
ยิ้มเก่ง
หนูคิดว่าหนูเก่งในด้านการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูอะอยู่กับแม่สองคนใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยพอหนูโตขึ้นหนูก็ต้องแบบเข้ามาอยู่ในมหาลัยก็ต้องแบบอยู่คนเดียวก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเราก็อยู่คนเดียวได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในด้านนี้จริงๆว่า เริ่มใช้ชีวิตคนเดียวได้
เข้าสังคมค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยแบบกล้าพูดคุยกับใครเลย แต่ว่าพอได้แบบลองเปิดใจใช้ชีวิตดูก็ร่มรื่นดีค่ะ
หนูคิดว่าหนูเก่งเรื่องด้านศิลปะค่ะ หนูทุกวันหนูชอบระบายสีแล้วก็วาดภาพค่ะ
เก่งเรื่องการดูแลคนอื่น หนูเป็นคนชอบใส่ใจคนนะคะชอบดูแลคนอื่น มันทำให้หนูรู้สึกมีความสุขดี
ตั้งแต่เด็กหนูเคยมีแบบ competition เยอะหลายคนมากเลยที่แบบ compare หนูกับเพื่อนของหนูว่าแบบหนูวาดรูปไม่เก่งเท่าเขาหรือว่าเขาวาดรูปเก่งกว่าอะไรแบบนั้นอ่ะหนูแค่รู้สึกว่าต้อง confident ในตัวเองถึงจะ shine ได้
ชีวิตเราใช่ไหมอ่ะมันก็จะมีอุปสรรคมากมาย มันก็ยาก แต่หนูก็เชื่อว่าทุกคนก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ ก็ความพยายามก็ไม่ทำให้ใครเสียหายเลยจริง ๆ ค่ะ
เราอาจจะยังไม่เก่งวันนี้ แต่ในวันข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะเก่งขึ้นในทุกๆวัน แล้วก็หนูรู้สึกว่าการให้กำลังใจตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
โอ้โห เรียกว่าทุกคนเนี่ยเก่งได้ในทุกวันจริง ๆ ครับ มาแชร์เรื่องราวของคุณหรือคนที่คุณรัก ผ่านโครงการประกวดหนังสารคดีสั้น VIPA Pitching Project 2025 ในหัวข้อ The Power of Human 1 วันคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 กันยายนนี้นะครับ